ผมคนเดินทางนะครับ วันนี้ก็จะพาทีมงานคนเดินทาง สักประมาณหกคันเจ็ดคันเนี่ย ด้วยมอเตอร์ไซค์แม่บ้านนะครับ ก็จะไปนอนในที่ของ ชาวบ้าน ที่เขาตั้งใจจะทำโฮมสเตย์นะครับ ที่หมู่ที่แปดตำบลภูเขาทองบ้านวังน้ำเย็นเนี่ยซึ่งแกจะเปิดเป็นโฮมสเตย์รองรับการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นสายคลองที่สวยงาม ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เช้าๆนะครับก็มีความสดชื่นเดี๋ยวผมก็จะไปนอนกัน นะครับ แล้วก็ไปสัมผัสกับชาวบ้านโอกาสนี้ก็ถือโอกาสเยี่ยม ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ เยี่ยมท่านกำนันและเยี่ยมราษฎรไปในตัวนะครับ คนเดินทางก็จะไปด้วยกันกับทีมงานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันครับในวังน้ำเย็นหมู่ที่แปดตำบลภูเขาทองครับ
โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นยางยังยืนคงทน มันดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปี ยังไหล หลากมา เหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ยินเสียงกลองโนรา เสียงนางลุงแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางป่าตามทำงานอยู่เป็นอาจิน แต่ว่าไม่พอกิน นี่สินนี่ลุงตุงงัง พอหนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ขาดคนจะคอยดูแล
หลังจากผมมานะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับเราก็มากางเต็นท์นอนกันในจุดจุดหนึ่งผมก็มานอนอยู่จุดของบ้านของคุณเดี่ยวซึ่งแกตั้งใจที่จะทำให้ตรงนี้เป็นโฮมสเตย์เล็กๆในการรองรับนักท่องเที่ยวมาดูหมอกมาล่องแก่งมาดูวิถีร่อนทองและมาทานอาหารพื้นถิ่นก็จำเป็นในเรื่องของการรองรับด้านการที่พักอาศัยเป็นรายได้เสริมของครอบครัวนอกจากการทำสวนวันนี้ผมก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เล็กวังน้ำเย็นก็มานั่งคุยกับคนเดินทางและคณะ และก็เล่าตำนานที่นี่ให้ฟัง ท่านผู้ใหญ่บอกว่าที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์ไปอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเรื่องธรรมชาติยังติดอยู่ในระดับ ตำบลต้นๆด้านความอุดมทางธรรมชาติและมีประวัติศาสตร์เรื่องของอุโมงค์ทองนะฮะเพราะว่านราธิวาสเนี่ยได้คำฝันว่าเป็นเป็นเมืองทองนะครับอยู่ที่ตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสก็ยืนยันว่าที่นี่ทุกคนสามารถมานอนมาเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะครับทุกที่ด้วยความร่วมมือของราษฎรก็ดีเจ้าหน้าที่ก็ดีขวามือผมก็เป็นปลัดผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลซึ่งได้ดูแลในเรื่องแผนยุทธศาสตร์ของการท่องเที่ยวอำเภอนะฮะในการที่จะเราจะประสานสอดคล้องกันระหว่างวิถีชุมชนกับการพัฒนาท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบและยั่งยืนเหนื่อยมาจากการทำงานนะครับท่านก็มาชาร์จแบตเตอรี่ในพื้นที่เกี่ยวกับธรรมชาติก็จะเกิดพลังสร้างสรรค์ในการที่จะออกไปทำงานต่อไปกับโลกภายนอกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้คนเดินทางก็ขอให้กำลังใจทุกคนสำหรับคนที่เหนื่อยที่ล้านะครับก็ขอให้เดินทางมาเที่ยวแล้วก็จุดประกายแห่งความพลังในการทำงานต่อไปทั้งร่างกายและจิตใจนะครับก็พบกันใหม่ในทริปหน้าวันนี้นะครับนำเที่ยววังน้ำเย็นอำเภอสุขิรินจุดลานกลางเต็นท์บ้านคุณเดี่ยวครับสวัสดีครับ
โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา